สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมมาพ้อกับหนุ่มสังกะสีอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้นะครับเอาข่าวน้องไดมอนด์ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ หลังจากมี FC หลายคนหลายท่านสอบถามกันเข้ามานะครับ ล่าสุดน้องไดมอนด์นะครับก็หายป่วยแล้วครับพี่น้องนะครับ หลังจาก พักรักษาตัวไปช่วงหนึ่งครับพี่น้องนะครับ แล้วก็กลับมาขึ้นเวทีเสียงอีสานได้แล้วครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าหมอลำวงใหญ่ทาบทามนะครับ ให้น้องไดมอนด์เนี่ย เป็นพระเอกครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ FC นะครับก็สงสัยว่าน้องไดมอนด์เนี่ยฤดูกาลหน้านะครับจะอยู่กับเสียงอีสานอีกหรือไม่นะครับพี่น้องนะครับ หรือว่าจะย้ายไปซบอีกวงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไปหาคำตอบมาแล้วพี่น้องครับ ล่าสุดนะครับน้องไดมอนด์ก็โพสต์เองเลยนะครับว่า ฤดูกาลหน้านะครับ น้องไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับ ก็จะยังอยู่กับเสียงอีสานเหมือนเดิมครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ FC นะครับแฟนคลับเสียงอีสานก็ชื่นมื่นนะครับ ชื่นใจไปตามๆกันนะครับ หลังจากที่น้องไดมอนด์นะครับก็ยืนยันแล้วนะครับว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยจะอยู่กับ เสียงอีสานต่อไปครับพี่น้องนะครับ FC หลายคนหลายท่านก็เข้าไปคอมเมนต์นะเยอะแยะมากมายนะครับ คนนี้ก็บอกว่าสุดยอดเลยนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าหล่อคือเก่าเนาะนะครับ แล้วก็ไปเบิ่งคลิปนะครับ ขึ้นคอนเสิร์ตสดๆร้อนๆบางช่วงบางตอนน้องไดมอนด์ครับพี่น้องนะครับหนุ่มสังกะสีก็เอามาฝากครับผมไปเบิ่งกันครับ
เสียงอยู่ใสเสียง เสียงข่อยนี่แหม่ ปรบมือต้อนรับแฟน ช่วยคนใจแข็ง ให้มีแรงถือไม้ จำได้บ่นอ ไดมอนด์ลูกพ่อไหมไทย วันนี้กลับมารับใช้ แฟนจ๋าสนใจรับหน่อย ทางเดินยากแสน ถ้าหากเป็นแฟนบ่ซอย ขอแรงใจหน่อย น้อยๆแต่ให้ ดังนะ ขอให้มีความสุขมากๆมีความสุขหลายๆนะครับสวัสดีนะพี่น้องเด้อ ยังเป็นคนเก่าที่เราบ่ได้พบกัน ปัญหาหลายด้านที่ต้องหลบมุมพักใจ เมื่อถึงเวลาผมจึงกลับมาขับมาไอเอาน้อยเราเอา ก็ช่วยเปิดเทอมอ้อมแขนลงทะเบียน ใจ
นั่นแหละครับ เป็นใดแน่ครับ หล่อแล้วก็เสียงดีคือเก่าครับ มีเสน่ห์ในการแสดงคือเก่าครับ น้องไดมอนด์ ฤทธิไกรนะครับ หนุ่มสังกะสีเลยเอาข่าวสารมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ